สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บภาพครับ ก่อนแพ็คแล้วก็ก่อนรีวิวกรีดจริงให้ดูครับ ก็เล่มนี้จะเป็นของอูเลตเล่มสุดท้ายของเราครับผม เล่มสุดท้ายและท้ายสุดครับ เล่มนี้ก็จะเป็นแมคโครครับแมคโครใบกบครับผม เล่มนี้ก็จะเป็นแมคโครใบกบครับ เล่มนี้ก็จะเป็นเจบงครับ เจบงใบกบ ชุดนี้จะเป็นใบกบหมดเลยครับผม ก็เนื้องานเราก็ประมาณนี้ครับ ในวันนี้ครับผมล็อตนี้จะเดินทางไปหลายๆต่อหลายจังหวัดครับ อย่างเช่นนี่ครับกระลองเจ็ดห้าเดินทางไปจังหวัดประจวบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีพังงาครับ แล้วก็มีจังหวัดเลย สุรินทร์ครับ หลายๆจังหวัดเลย ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทั่วสารทิศครับผม ก็ผมเองก็ภูมิใจครับ แล้วก็ดีใจ ที่ลูกค้าทุกๆคนครับ รอผลงานของผม ล็อตนี้รอเป็นอาทิตย์เลยครับ ก็ นี่ครับผม ผมเองก็ตั้งใจครับ ตั้งใจคัดสรรออกไป เพื่อให้สมกับการรอคอยของลูกค้าทุกๆท่านครับ เดี๋ยวอีกห้านาทีต่อจากนี้ไปเรามาชมครับ เราจะอัดคลิปวิดีโอแล้วเรามาชมความคมกันครับ ว่ามีดของเราคมขนาดไหนครับผม แล้วก็ใช้งานได้จริงไหมครับผม แล้วก็ คือสมกับราคาที่ลูกค้าเสียเงินไปไหมครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ